มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดหลักฐานจุดเกิดเหตุ ลือจีดราก้อนและฮันโซฮี ซุ่มคบกัน สะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีนะคะ ระหว่างสองซุปตาต่างวงการอย่างจีดราก้อน และนางเอกตัวท็อปฮันโซฮีกำลังซุ่มคบกันอยู่นะคะ เรื่องเกิดหลังจากชาวเน็ตจับสังเกตว่าภาพถ่ายในอินสตาแกรมของทั้งคู่นั้น มี prop ประกอบฉากที่เหมือนกันมากๆค่ะ โดยทั้งคู่อัปโหลดภาพที่นั่งบนเก้าอี้ตัวเดียวกัน และภาพที่มีข้อความเหมือนกัน ลงในอินสตาแกรมเป็นเหตุให้ล่าสุด ทางต้นสังกัดของจีดราก้อนออกมาเคลื่อนไหวปฏิเสธข่าวดังกล่าว โดยบอกว่าข่าวลือดังกล่าวไม่จริง ขณะที่ต้นสังกัดของฮันโซฮีชี้แจงว่าข่าวลือของเธอและจีดราก้อนนั้นไม่เป็นความจริง พวกเขาไม่เคยรู้จักและสนิทสนมกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ